เราทุกคนล้วนจะต้องพบเจอช่วงของชีวิตที่ฟันฝ่าพายุที่รุนแรง ในที่นี้ผมหมายถึงเรื่องที่ยากเย็นหรือเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาของชีวิต เราสามารถเลือกที่จะปะทะกับพายุได้ แต่ยังมีอีกหนึ่งหนทางที่เราสามารถเลือกทำได้ก็คือ แค่เฝ้ามองดูมันเฉยๆครับ ผมขอเล่านิทานสอนใจของแอฟริกันเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของฮิปโปโปเตมัสที่ดวงตาหายไปข้างหนึ่งระหว่างว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ เจ้าฮิปโปเริ่มมองหาตาที่หายไปอย่างลนลาน มันมองหาทั้งด้านหลัง ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา ใต้แม่น้ำ ก็ไร้ผล จากริมตลิ่ง นกน้ำและสัตว์อื่นๆ แนะนำให้เจ้าฮิปโปขึ้นมาหยุดพักสักครู่ แต่มันปฏิเสธเพราะกลัวว่าจะไม่มีวันหาดวงตาเจอ มันจึงหาต่อไปอย่างสิ้นหวัง โดยไม่มีวี่แววว่าจะเจอ กระทั่งเหนื่อยจนต้องหยุดพักจริงๆ ทันทีที่มันหยุดขยับตัวและสงบลง แม่น้ำก็เริ่มสงบลงเช่นกัน โคลนที่มันกวนขึ้นมาเริ่มตกตะกอน น้ำเริ่มใสนิ่ง ซึ่งตอนนั้นเองที่เจ้าฮิปโปมองเห็นดวงตาของมันที่จมอยู่ใต้ก้นแม่น้ำ บ่อยครั้งเมื่อเราหยุดและก้าวถอยออกมา นั่นแหละครับ เราจึงจะมองฝ่าพายุได้อย่างชัดแจ๋ว บางครั้งการไม่ทำอะไรเลย หรือการปล่อยวางแทนที่จะพยายามทำอะไรสักอย่าง สามารถทำให้ความทุกข์ยากผ่านพ้นไปได้ และปัญหาต่างๆก็คลี่คลายลงได้ครับ ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับ แค่อยากจะบอกและแชร์ว่าเรายังมีอีกหนึ่งทางเลือกเสมอครับ ให้เราเลือกใช้ว่าสถานการณ์ไหนปัญหาไหน เราควรที่จะใช้แบบใด ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือสุขเลือกได้ Choose the Life You Want ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ผม โอ๊ต After Work ตอนพอดแคสต์ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมรบกวนกดติดตามเราและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ